พวกเขาอยู่ในชุดเสื้อสีขาวคาดสีดำครับสร้างเด็กครับนี่ครับมาและเพื่อจะปล่อยครับมาก็วันนี้ครับมากลับมารุยต่อเอาละครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ทางบ้านครับภาพและเสียงชัดเจนหรือ
สุดท้ายครับมาเขาทำเรื่องกันทางสโมสร Bigjack ออกซ้ายกลับมาที่โจอภิชนสีเพชรดีของดีจากพยัคฆ์สาครและดูก็ขยับมาจังหวะนี้ก็เดิน 1-2 บิดซ้ายบิดขวาแล้วปาดกลับมาจังหวะนี้ก็โป๊ะเฮ้ย
เรียบ ยังโย
เหลือจ้าแล้วสัญญาณหวีดมาแล้ว
เรียบเฮ้ย
ซ้ายขวา ยังอยู่
โอ้โหเอาละครับพลิกมาสับราชบุรีและใส่ขวา
ยังไม่ได้ครับทีมงานของเจ้าสัววัยรุ่นและเปิดมาไม่ดีครับมาที่ณัฐพงศ์ครับได้บอลขยับเข้ากลางครับกลับมาจังหวะนี้ก็แล้วปั่นขวาโค้งมาเรียบ
เรียบ
ยังอยู่
จับโยกครับย้อนกลับมาใหม่เอาละครับลุยกันต่อไปยาวมาต่อตรงนี้ มีพับ
พับ
เรียบ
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 ยังอยู
โย่ อะ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับฟรีคิกตรงนี้กับยิงดี
มี
ลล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 
เฮ้ย
โก บางนั้น VAR ทำงาน
เฮ้ย
โอ้โหเอาแล้วก็ไปแล้วก็ไปต่อครับนี่แหละครับเมื่อน้องๆจากปีกไม้เดินทางมาบางนานก็
ไม่ได้เอาละครับทางคือขวาไรเข้าในครับปาดมาสามพระราชบุรีคว่ำลงไปผู้สินบอกไม่ว่าอะไรครับมาตีบอลย้อนลงมาไอ้หนุ่มหน้ามนคนนั้นรอ
แล้วก็
ยังอยู่ครับเป็นเอาละครับเดี๋ยวต้องมาดูครับบางทีมบางนานทีมไหนวะเนี่ยสามพระราชบุรีจับยกมาว่าไงมีที่พับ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 ยังอยู่
แล้วจุดนี้ก็ได้บอลย้อนก็มาใหม่ครับแล้วจุดนี้ก็ปั่นขวาโค้งๆก็ไปติดผู้เล่นกันทาง Bigjack รอบ
จะนัด ตีไหมครับ
ตี
นี่ครับมาเขาบอกว่าเล่นดีมากครับ
โอ้
บังคับ
มีขายด้วย
มี
ตัวเท่าไหร่
ตัวนี้ผมไม่รู้เท่าไหร่
อ้าว โอ้ แล้ว
เรียบ
โก ได้หรือไม่ได้รุยกันต่อไปกันต่อครับเวลาการแข่งขันอยู่ในช่วงท้ายและก็ท้ายและก็ท้ายเกมแล้วจ้า
โอ้เป็น1-2ครับ
โอ้แล้วดูตรงนี้ครับเก็บบอลลงโคตรดีครับจะเปิดมาตรงนี้ครับเข้าในกลับมาในกรอบครับเก็บไว้ได้พลิกเข้าซ้ายทะแยงขวาปาดกลับมาตรงนี้ครับโพ
เรียบ
ปา
เรียบ
ช้า
เรียบ
ยังอยู่ ทำได้นะครับโอ้ทฤษฎีการออกนะครับโอ้ดีครับบางนาน ชอบเอ้า
เรียบ
ยังอยู่
เฮียแล้วไม่ค่อยได้ใช้
จริงนะ
จริง
ยิ่งช่วงนี้ด้วยนะ
โอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยโมเมนต์แบบว่าออกไกลๆบ้านไกลช่องมั้ง
ครับจ่าได้เปิดเกมขึ้นมาครับจุดนี้ก็เปิดยาวๆขยับมาตรงกลางแปะออกมาทางด้านขวาแล้วจุดนี้ก็เดินเกมต่อสำหรับเพื่อนทางด้านทีมงานของ Bigjack
โอ้อะไรได้หรือไม่สับราชบุรีครับจับระพลิกและจับขยกเข้ามากลางเอาเลยเว้ยต้องการแค่ตุ้งเดียวจับไปได้บ้างสับราชบุรีของมิเจมวันนี้แล้วก็
แล้วก็
ยังโย
เอาเลยครับปาไปที่เอดี้และจุดนี้กระโดดตัดได้ไปต่อเจ้าสัววัยรุ่นนะ
โอ้เอาละครับปิดบอลยาวมาสับราชบุรีเริ่มน่ากลัวครับในครึ่งเวลาหลังสับราชบุรีใส่ขวาผู้สับประตูรับไปได้สบาย
จะเปิดยาวๆเริ่มมาในแดนกลางจุดนี้ก็ไปไม่ผ่านแล้วบอลย้อนกลับมาจุดนี้ก็ไม่มีสัญญาณนวีก็เดินต่อเนี่ยสำหรับวัยรุ่นเจ้าสัวกระชากลากมา
หวาน
ยังอยู่
ซุปเปอร์เซฟครับสามราชบุรีครับระโตกับรันเดว่าไงว่า ไปไม่ต่อแล้วใส่
เรียบ
ยังโย
เอาเลยครับล่าสุดครับพี่น้อง
ว่าชังใสโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว
สุด
น่าจะพิมพ์กลับไปบอกว่าโอเค
โอเคได้เล่น
โอนก่อนครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง 2,500โอ้ถ้าโอนมา 1,500 แล้วก็
โอเคครับ เฮียแล้ว เฮียแล้ว เฮ้ย
เหลืออะไร
ท่าอะไร
เหลืออะไร
เฮียอะไรเฮียแล้วเฮ้ย
ไป ยังอยู่
ครับจะเป็นด้านของสุรลินนะเก็บชัยไปได้
อ่าฮะ
นี่ครับมาสามราชบุรียัดเรียบ
เรียบ นะครับขึ้นเกมมาตรงนี้ก็เดินบอลแล้วขยับออกมาทางด้านซ้ายเดินบอลกันต่อและดูกันตรงนี้แล้วกดในซ้ายหูมายังไม่
หาเพื่อนคุยหน่อยครับไอ้ชัด
เด็ก
ยังโย
มันมีมารยาทนะ
มันมีอะไร
ชิบหายแล้ว
นี่นะกูกลัวตรงนี้แหละ
อ๋อกลัวมันใหญ่กว่าเราในเรื่องของตัว
ยังโยผมมีสัญญาไปแล้ว
จริงเหรอ
เพราะว่าถ้าไปเล่นปีนเกลียวน่าจะเป็นเอกภูมิที่ด่าไอ้บอมไม่พักเลย
อ๋อที่
ล่าสุดยิงได้วิ่งออกมา
เดี๋ยวแสดงว่ามาหาเมียวข้างหน้า
ไม่ใช่
อ้าว
มาดูบอล
อ๋อแล้วชุดที่ใส่ขวา แม่หลุดออกหลังไป ไอเด็กคนนี้เก่งนะ
ฮะ
ธรรมดาเก่ง
ธรรมดาตัวนี้
เก่งไอ้
ไว้
โอ้
ไอ้เหี้ยตีนลาทีบี
ผมว่าบางนาน
ไม่ใช่
อ่ะบางเล็ก
ไม่ใช่ ไอ้บอล
ไอ้ใช่เหรอ
ไอ้บอลลาทีบี
บอลจุกบู
ไอ้บอลลาทีบี
เอ้า
ไอ้เนี่ย เฮียแล้ว
มาแล้วเว้ย
เอาละครับมาสามราชบุรีครับนี่ครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บพวกเขาจะได้หรือ
เหลือ
มาเลย
ได้ไหม
ยังเยอะ
เอาแล้วเจ้าสัววัยรุ่นเอาแล้วก็ต้องเร่งต้องรีบแล้วครับตามหลังอยู่แค่ตุงเดียวแล้วจุดนี้ก็โยกเข้าซ้ายโยกเข้าไหนปั่นลูกนี้เรียบเฮ้ย
เรียบ เฮ้ย
ยังอยู่
เอาละครับเป็น super save เซอร์ปาดมาจังหวะนี้แต่ ทัด
แล้วก็
ยังโย
และจุดนี้กับความไว้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
โอเค